สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมอยู่กับผมจอร์จฮาวดี้นะครับผม เช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยก็คือเรามาเล่นเกม Roblox ใน map ของ Dead Rails อีกเช่นเคยนะครับทุกคน เออทุกคนผมไม่สบาย ผมก็จะบอกว่า ผมก็จะทุยเหี้ยอะไร ผมก็จะมาบอกกับทุกคนว่าผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะแต่ผมก็เพื่อคนดูนะผมก็ต้องมาทำคลิปให้คนให้กับคนดูล่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ย เราก็จะมา <coughs> บอกกับทุกคนว่า Dead Rails เนี่ยก็คืออัปเดตแล้วนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยพี่เนี่ยก็มากับน้องตอมเหมือนเดิมอีกแล้วนะ เออน้องตอมทักทายคนดูหน่อย
สวัสดี
ไม่ได้เจอกันนานเลยคนดู คนดูคิดถึงไหม เออปะ
นี่
ก็ พี่ก็จะบอกพี่จะมาบอกกับทุกคนว่า Dead Rails เนี่ยมันมีอัปเดตก็คืออัปเดตมาประมาณสามอาชีพนะทุกคนเดี๋ยวเรามาคุยกับลุงแก่ๆก่อน โอเคนะก็จะมี สามอาชีพที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะก็มี นักล่านะทุกคนนักล่าก็เกิดมาพร้อมด้วยลูกธนูและกับดักหมีแต่หมู่บ้านไอ้ยพวกหมู่บ้านหมูป่าทั้งหมดจะกลายเป็นพวกแวมไพร์เกมนี้มันมีหมูป่าด้วยเหรอวะ ตอม
เขาเขาหมายถึงว่าหมาป่าธรรมดาจะกลายเป็นหมาป่าตัวใหญ่หมาป่ากินเว
อ๋อ อ๋อจะกลายเป็นพวกแวมไพร์อาชีพที่สองก็จะเป็น ท่านประธานนะนักรบที่มีพลังเพิ่มขึ้นเมื่อคุณตายแต่ศัตรูจะมองเห็นคุณในระยะสองเมตร เอ๊ะถือว่าดีไหมถือว่าดีไหม
ไม่ดีอ่ะพี่
มันมันไม่ดีอะ โอเค
อาชีพนี้แม่ง
อาชีพ โอเคอาชีพสุดท้ายก็จะเป็นนักทำลายอาคารนะทุกคน ก็คือตอนเริ่มเริ่มเกมเนี่ยก็จะมีลูกระเบิดสี่ลูกแล้วบรรจุกระสุนป้องกันการโจมตีระยะ โจมตีทางระเบิดนะบรรจุกระสุนในถัง มี ระเบิดด้วยระเบิดที่ดิน คูณสี่ทั่วหนึ่งอัน มาก็น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนก็ คือตอนนี้เดี๋ยวพี่จะลองมาเล่นอาชีพใหม่ให้ดูนะก็จะเป็นอาชีพนักทำลายอาคารนะ
อาชีพ ดีมากดีมาก
จริงเหรอดีอาอาชีพอาชีพนี้ดีมากเลยเหรอ
อาชีพเนี้ยโหด ระเบิดแรง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปเล่นใน แต่ว่าแต่
ถ้าเจอ ทีพีมันก็ไม่เป็นไร
อ๋อมันน่าจะมีอัปเดตหลายๆอย่างมากๆเลยนะ ก็ปะ
มีคุกอิมเพลพี่
อะไรนะ
มีคุกอิมเพลดาวด้วย
อ่ะจริงอ๋อเอ้ยเออมันมีปราสาทเหมือนเออคุกอิมเพลดาวนะปะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนปะก่อนที่จะไปเนี่ยก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับจอร์จฮาวดี้งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าป่ะ ทุกคน
ดูเหมือนว่ามันจะก๊อปคำพูดของคุณนะคะ
ระเบิดเหรออย่างวะ
อ๋อไอ้ไอ้กล่องนี้แหละพี่แรงมาก
อ๋อนี่คือ
ดีมาก
นี่คือกับระเบิดแล้วเนี่ย
เก็บเอา ใช่ พี่ต้องเอาไปติดบนรถอ่ะ
ไป
ใช้เป็นกับดักได้
อ๋อใช้เป็นกับดักได้ ก็จะมาแบบว่า มาหา
พี่
อะไรนะมาหาคุกอินเพลดาวนะ
โอ้รับประกัน
แกไม่รอด
ประกันเฮ้ยพี่พี่เอาไป
เฮ้ยเฮ้ยชิบหาย <laughs> ชิบหาย
ไม่เป็นไรพี่โดนระเบิดแล้วมันไม่ตายพี่
อ๋อจริงเหรอ
จริงเนี่ยเลือดไม่ลดเลย
<laughs> ไอตอมแม่งตัวดำเลย โอเคตอมมีอะไรน่าสนใจไหม
อืมอืม มีเลยพี่
โอเค ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจนะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าของมีของอะไรที่น่าสนใจไหม
มีแต่
ของดีไหม ของดี
มันเพิ่มไดโนเสาร์มามากเลยเกมเนี่ย
ไป ไหนดูซิมีของดี
เหมือนมี
มันมี
พี่มีลูก
เฮ้ย
พี่พี่มีธนูอ่ะ
เนี่ย เฮ้ยไหนไหนไหนขอดูหน่อยขอดูธนูหน่อย เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูเฮ้ยนี่นี่นี่ของอัปเดตใหม่ กระสุนซองลูกธนูเว้ย ของดีนะป่ะเดี๋ยวตอมเก็บไว้ก่อน ของใหม่เลยนะเนี่ยทุกคน นี่มันอัปเดตเข้ามาใหม่น่าจะปีกับเอ่อลูกธนูกับเอ่ออะไรหน้าไม้ใช่ไหมตอม
ใช่นะมาแล้วก็ปืน ปืนสองอัน
เอออย่างที่ตอมบอกแล้วว่าของมันเข้ามาใหม่
แต่ผมแต่ผม ผมไปดูหน้าปกมามันผมเห็นอันนั้นด้วยพี่
เห็นแล้ว
ปืนปืนตำรวจเอ้ยไม่ใช่มันมันเป็นแบบปืนเรียกว่าอะไรอะ เหมือนปืนก๊อกอะ
ปืนก๊อกอะไรนะ แต่พี่ไอ้ที่ที่มันบรรจุได้แค่นัดเดียวอะนะ อ่า ดูเหมือนว่าน้องตอมก็จะเจ็บหนักเหมือนกันเมื่อกี้โดนอะไรนะ เอ่อหมาป่าใจเกเรกระแทกตูดไปเมื่อกี้เนี่ย
นั่นไงพี่เจอแล้วโอ้แล้วมันเจอตอนนี้เหรอพี่
เจออะไรวะ
ประสาทอะพี่ กี่เมตรแล้วพี่
เฮ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรหมื่นแปดเองตอนนี้เราเจอปราสาทแล้วทุกคน
เออพี่แต่แต่พี่ไปป้อมก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราบุกตอนวันก็ได้ อันนี้เดี๋ยวเราไปป้อมก่อนนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราจะเตรียมพร้อมนะ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปเตรียมพร้อมไปเจอกับไอ้ยักษ์เขียวนะ
เดี๋ยว ไปเอาอันนั้นมาชุบผมหน่อย
ตอมโอเคมามามา ใจเย็นๆนะตอมตอมอยู่นี่นะ นี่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 
ชุบผม
นี่นี่นี่อยู่นี่ก่อน อยู่นี่นะ
เฮ้ยพี่ผมอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะช่วยเองก่อนเดี๋ยวพี่ช่วยเองก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวตอมอยู่นี่นะ โอเค
เรามาขุดทองกันเถอะนะ
ไอตอมอยู่นี่นะ
พี่พี่
โอเค โอ้ shit โอ้ โอ้ my god
ไอพี่ เออ
<laughs>
เฮ้ยพี่
อีเราไปซื้อ first aid ก่อน ให้น้องตอม แล้วหลังจากนั้นก็หยิบ first aid ขึ้นมานะ หยิบ first aid มาเสร็จนะทุกคนก็ทำตามพี่นะ แล้วก็ต่อต่อ โอเค กด E ครับ ฟื้นฟูเสร็จครับ พอใกล้ฟื้นฟูเสร็จแล้วก็แล้วเราก็ต่อต่อนะครับ
กูมีสองหี double หี
กด E เหมือนเดิมนะ เลิกแกล้งละ เลิกแกล้งน้องตอมละปะเป็นไง ตอมเป็นไง รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกไม่สบาย
แสบดัก
ไม่พูดแล้วดีกว่าเงินไม่พอ
ไรเฟิล <coughs> มา เราตอนนี้เราสองพี่น้องนะ ก็คือเราจะไปบุกฆ่า เราจะไปบุกป้อมกันนะ
ความรู้สึกตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก
ไม่เคยมาก่อน
เออ ตื่นเต้นมากปึ๊บ
มามึงมาจัด
มา
สวัสดีครับ
เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว อย่ายิงหัวมันอย่ายิงหัวมัน
ให้ให้ยิง
ยิงลำตัว ยิงลำตัวมัน
ไอ้มันแหลกกว่าพี่
แหลกเหรอ
แป๊บนึงนะพี่พี่ยิงไปก่อนนะ
โอเค โอเค
ขอไประคายแป๊บ
โอเค ไอตอมไม่น่าไหวนะ ดูเหมือนว่าน้องตอม
พี่อยู่ใช่
โอ้ ยิง
พี่ผมโดน
อะ
ผมโดนตีป่ะเนี่ยพี่
ไม่โดน ไม่โดน ตอนเนี้ยพี่กำลังยิงดัก ยิงช่วย ช่วยตอมอยู่ตอนเนี้ย ชิบหายแล้วตอม กลางคืนแล้ว
อ๋อพี่ผมค้างอีกแล้ว โอ้
ชิบหายแล้วตอม คืนพระจันทร์แดง
จริงดิพี่
เพนก่อนตอม
ไปป้อมก่อนใช่ป่ะพี่
ใช่ ไปป้อมก่อน <laughs> อย่าเพิ่งห้าว อย่าเพิ่งห้าว โอ้ โอ้
พี่เห็นผมอยู่นิ่งๆใช่ไหม
ใช่ อยู่นิ่งๆ
<laughs> เอ๊ะ
ตอมเร็ว
เน็ต เน็ตปิงพี่
<laughs> เน็ตปิง ไอปอ ไอตอมเน็ตปิง เอาแล้วทุกคน
เน็ตปิงแม่งไม่ถูกจัง
เอาแล้วตอม ตอมเน็ตปิง ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันบังคับยากจังวะมามาเนี่ย
โอเค
โอเค
โอ้ ไอ้เหี้ย
ได้
เอ้า อะไรเนี่ย แม่งยิงธนู ธนูปักหัวกูเลย
พี่ตายเหรอ
ไม่ตาย ไม่ตาย แม่ง แต่ว่ามัน มันหลงเหลือ ธนูมันหลงเหลือบนหัว ตอนนี้นะ เดี๋ยวเราไปเก็บของกันนะ นะ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเรามารีวิวแถวๆนี้ดีกว่า ว่ามีของดี เฮ้ย น้ำมันจิ้งเหลนวะทุกคน แถวนี้มีน้ำมันจิ้งเหลนให้ฟรีด้วย
พี่เคลียร์หมดแล้วเหรอพี่
เออเจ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 อ ไหนวะ
หมดแล้วใช่ไหมพี่เนี่ย
เออ
จริงดิพี่หมดแล้วเหรอ
เฮ้ยหน้าไม้ว่ะทุกคนหน้าไม้ของดีของดี ของดีว่ะทุกคนหน้าไม้หน้าไม้
พี่ผมได้ปืนโทรโข่งมาว่ะพี่
อ่ะจริงอ่ะไหนวะปืนโทรโข่งนะไหนมาให้ดูดิ
<laughs> มันเรียกว่าบัตเดอร์บัต
ใช่บัตเตอร์
บันเดอร์บัต
ไหนวะปืนทรไหนวะปืนโทรโข่งนี่ปืนโทรโข่ง เฮ้ยตอมเห็นตรงนั้นป่ะตอม
ไม่เห็นพี่
ไม่เห็นนะ มามามาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ
จะเพิ่งกดนะพี่ขอไปหาท็อตแป๊บ
เออ นี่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 มาดูนี่มาดูนี่ มันคือ Excalibur
งั้นพี่กดเลยก็ได้พี่
<coughs> โอ้โหอ่ะ เอาดาบออก เอาดาบเอาเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วเอาดาบออก
ต้องกินแซบดีกว่าพี่ไปซ่องกินแซบดีกว่า
อะไรนะ
เงียนเว้ยเงียน
ไอชิบหายมันมาแล้วไอตอม
ไปซ่องกินแซบ พี่มาซ่องกินแซบพี่พี่มาซ่องนี้
อะไร ตรงไหน
พี่มา ตรงนี้ มาใกล้ๆนะพี่มาใกล้ๆเรียกมันมาพี่
โอเคโอเค
มันมายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้วมาแล้ว
พี่
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวเห็นตัวมันก่อนแป๊บนึง ดูไหนอ่ะ เฮ้ยมันมาแล้ว
จุดไฟเลยตอม
ระเบิดไม่ออกไอ้เหี้ยไม่ใช่นะ
ยิงยิง
อีกวันตูม
ยิง ทำไมมันไม่ระเบิดวะ
ต้องกินแซ่บ
แม่งยิงจนจนเป็นรูแล้วน่ะดูดิ
ดูคุณเลยเดี๋ยว
ว้าย อ้าวแตกซะแล้ว
แตกซะแล้วตายแล้ว
ปลา ปลาเรายกมา
ตายแล้วแล้วยังไงต่อ ป้าพี่ไปป้อมกัน
ใช่ไปป้อมกัน
ดื่มน้ำมันงูแป๊บ
มา <coughs> อันนี้คืออะไรคือแดงใช่ไหม
พี่ถ้าผมถืออันนี้พวกแวมไพร์มันจะกล้าแย้มผมบอกว่า
เออไม่กล้า กล้าหรือไม่กล้าก็ไม่รู้นะ ฟึบ นี่ นี่นะ
พี่ถ้าถ้าหนึ่งอีกทีมันจะมีบอสอีกตัวโผล่มาปะ
ตูดใหญ่ชิบหายเลยดูดูดิทุกคนตูดใหญ่ชิบหาย
แป๊บนึงนะพี่ อยากตายแบบสม
โอเคนะ มาดูนะดูนะทุกคน
สดสีชะ
นี่ นี่คือวิธีการตอกหน่อยนะ อุ๊บอ่าเฮ้ย อุ๊บอ่าเฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้เสียวคัก
พี่เอานี้
โอ้ เสียวคัก โอ้ โอ้ คัก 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 โอ้ โอ้ โอ้โห เหม็นตูดชิบหาย โอ้ย แวมไพร์มา
พี่พี่ดูนะ
เฮ้ย ใจเย็นๆ นั่นศพนะเว้ย
แต่ผมจ้างมาต้องพันห้าเลยนะพี่
พันห้าเลยเหรอ โอ้โห พันห้าลำลำบึกบืนเลยอะ ปะเดี๋ยวเราไปดึงดาบ Excalibur ดีกว่าตอม ตอม ออกมาเร็ว
อู้อีก
ตอม ใจเย็นๆ
กระสุนมันใช้กระสุนเดียวกันไอ้ไอ้ของเหรอ
ไปไปไป เราไปดึงดาบกันนะครับทุกคน นี
ก่อนจะไป่
นี่ครับ
กดไลค์ด้วย
เออ ก่อนจะไป ก่อน ก่อนที่จะดึงดาบเนี่ย กดไลค์นะครับ กดไลค์นะครับทุกคน กดแชร์ด้วย ถ้าคุณแคร์เนี่ย ก็กด subscribe ให้กับผม กด E ไปเลย ดึงดาบ นี่ ดึง
โอ้พี่
ดึงดาบ
เกมนี้ไม่สูงจริงนะพี่ไม่ ฝนตกทะลุเลย
ดึงดาบ <coughs> ดึงดาบ ดึงดาบ เฮ้ย อ่า ดึงดาบ
เออผมผมก็คิดอยู่นะพี่ว่าทำไมเขาใช้เวลานาน
อะไรนะ
ผมก็คิดอยู่ว่าเขาใช้เวลานานเพราะว่าเขาสร้างสร้างสร้างไอ้ป้อม
ถึงดาบเอ้ย ชึบ โอ้ย ได้แล้วครับทุกคน เป็น Excalibur นะครับทุกคน โอ้ สุดยอดเลย
ร้อนต่างๆเฮ้ยพี่มันมีความมันมีความสั่งสอนของ ของอ่า ของนักโทษด้วย
อะไรนะ นี่นี่
มันมีความ
ฟึบฟึบฟึบโอ้ย
โทษด้วย
ซอยยิกๆเลยทุกคน
ขอมาเล่นด้วยหน่อยดิพี่
นะ ตอนนี้เราได้ Excalibur มาเล่นไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ตอมอยู่ไหน
ขอมาเล่น
นี่นี่นี่ นี่นี่ตอม
ฟัน ฟันทีมี ดี
เนี่ย เนี่ย เอาไปเล่นดู เนี่ย เอาไปเล่นดู นี่ นี่ดาบ ดาบซอยแบบซอยแบบ ซอยยิกมากเลยทุกคน ไหนๆลองเอาไปซอยมาดิ
พี่ ป้าบ่าอยู่ไหนอะพี่เอ๊ะป้าบ่า
ไม่ไม่ลองเอาไปซอยซอยมา มันบอกว่ามีมันมีโอกาส
จริง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ
อืมไม่ต่าง
ไม่ตายนี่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 หมาตัวหมาตัวนู้น
ชัดดี
หนูทดลองกู
<laughs>
<laughs> หมาบอกไม่นะ
เอ๊ะตัวเป็น ก่อนจะตายขอขอทำอย่างนี้ก่อน
โอ้ย
ที่การมี
สถานการณ์จริงๆ
ไป
ซับ ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าไหม
ลงหัวมัด
มีอะไรจะสั่งเสียหรือเปล่าอ่ะ
เลิกกระเด้ากูสักทีเถอะเฮียตองหำใหญ่ชิบหาย
ไม่ได้หรอกเจ้าม้าตูดเงิน
รีบฆ่ากูเถอะก่อนที่กูจะโดนเด้า
ไม่ลำดาบก่อนเหรอ
ขึ้นไปซะสูงจะมองไม่เห็น
ไอ้ม้าหน้าโง่ มึงเอายูนิคอร์นกูไปไหน ไอ้ห่า
ยูนิคอร์นของกูน่ะเหรอ
ใครอนุญาตแกพูดนะฮะฮะ
อยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมด
ไม่มึงสับปุ๊บน้ำแตกเลยเมื่อกี้นะ
สีแดงใช่ไหมพี่
เออ <coughs> โอเคนะครับทุกคนก็ก็ก็อัปเดตเนี่ยก็จะมามีประมาณนี้นะทุกคนก็มันจะก็จะมีแบบหลายอย่างมากเลยนะทุกคนก็ของอ่ะก็คืออันที่เด่นที่สุดนะก็จะมีป้อมนี้เพิ่มเพิ่มเข้ามานะเป็นป้อมแบบเอ่อเป็นป้อมที่เอาไว้เอ่ออะไรนะคือข้างในมันจะมีดาบอะนะแต่ว่า
ก็ว่าอยู่ใช้เวลานาน
ก็ใช้เวลานานในการแบบว่าดึงอยู่นะ แล้วก็มีบอสตัวใหม่เข้ามาใหม่อะไรเงี้ยงั้นก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับจอร์จฮาวดี้งั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเล่นต่อเลยแล้วกันสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย
พี่